พี่แดน พี่แดน
วิก็เตือนมึงแล้ว
พี่แดนอย่าไปวิสามัญคนร้ายอีกได้ไหมคะ
วิถามว่าพี่จะไปไหน
มึงแน่ใจแล้วใช่ไหม ที่จะไปที่นั่น
อย่าได้ขวาน
มันตัวกู
ใจได้ว่ะ
แล้วจะจบเรื่องทุกอย่างกันตรงนี้เลยไหมล่ะ
มันมีบางอย่างอยู่ในตัวพี่
มึงมันฆาตกรในชุดตำรวจ